Sportmag100 สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวล้อ ลายฮิตชั่วโมงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับ ชื่อรุ่น TC 105X สเปค 8.75 นะครับ ขอบ 18 ผลิตด้วยระบบ FlowForming นะครับ ล้อจะเบามากๆเลย ปกติล้อขอบ 18 เนี่ย น้ำหนักจะอยู่ประมาณ 10 โลกว่า แต่ตัวนี้ทำได้ 8 โลกว่าเองครับ เส้นสายองศาสวยงามมากเห็นไหมครับ แล้วก็เบ้าเนี่ยเบ้าลึกมากครับ ทำไว้เผื่อสำหรับหลบพวก เบรกที่มีคาลิปเปอร์ใหญ่ๆได้เลย ฟอนต์สวยเลยครับ เหมือนงานศิลปะจริงๆ ล้อใหม่นะครับ TC 105X ตัวนี้ เป็นของใหม่นะครับ ปกติวงละ 6,500 ไม่แพงนะครับสำหรับล้อที่ผลิตด้วยระบบ FlowForming ผมจัดอยู่วงละ 6,000 ครับ พร้อมน็อตล้อปลอกกันสั่นครบชุด ติดตั้งให้เสร็จ มาชมตัวจริงที่ร้านได้เลยครับ ถ้าไม่สะดวกมามีบริการจัดส่งด้วยครับ ขอบคุณครับ